สไลเดอร์
เขาลงไปแล้ว
ยายหมูสไลด์ลงไปนะ
ล่อล่อโอเคโอเค
น้ำเย็น
โอ้ดิตื้อเขาโซจูเหรอเนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เราก็มาปิกนิกกัน มาปิกนิกข้างนอก มาพาไอ้วรวุฒิแล้วก็พี่สาว มาเล่นน้ำกันนะคะ นี่เลยลูกลิงก็กำลังดื้อ
ก็ได้เข้าไหม
ไอ้ลูกสาวก็นอนอยู่ตรงนี้ นอนดูคุณพ่อกระโดดน้ำ ลูกลิงก็อยากไปกระโดดน้ำแล้ว
ไปอันไหนตั้งแต่พ่อกับอันนี้
พ่อพาไปที่ตื้นๆดิ ระวังล้มนะ น้ำเย็น ระวังล้มระวังล้ม สำรวจเสร็จแล้วเหรอ
ไปดีๆละป้อง เดี๋ยวตาโด
เย็น เย็น เย็นเย็นเย็น หนาวหนาวหนาว ยังไม่อาบ แล้วจะให้ยายาทำอะไรอ่ะ
ไปดีๆเข้าไปดี
เออหลบโป่งโป่งนะ โป่งนะ
ๆเข้าไปเข้าไป
พ่อก็ถ่ายให้ถูกกันที่ยังโอ้ตรงนี้เป็นบันไดนี่นา
ใช่
ใช่ไหม
ไม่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 เอา
ใช่ไหม
จุ่มไปจะได้ไม่หนาว
หนาวเออนี่หนาวหนาวว่ะ
หนาวว่ะ
ไม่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 เอา
แม่จะอาบ
ไม่
อาบพี่ลุง
เดี๋ยวจะพ่อกับหมอที่นะ
มีอาอยากอาบด้วยแล้วเนี่ย มีอาอยากเล่นด้วยแล้วเนี่ยเอา
หนาวอ่ะหนาวอ่ะ G U
Y N D
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ
หนาวอ่ะ น้ำโคตรเย็นนะ อย่า อย่าครับตุนี่ เออ คือลาย เราว่ายน้ำเป็นบ้างเราว่ายน้ำเป็นบ้างดา นะ นะนะ หนาวอ่ะ เย็นเก๊ะ ไปเลยแล้วเดี๋ยวเตือนนอนเลย ตายนะตายนะตายนะเอ้ยตายนะเอ้ยนี่เรา นั่งแบบนี้นะ
หนึ่งสองสามเริ่ม ตอนนี้พวกผมก็กำลังอาบน้ำกันอย่างเมามันด้วยกันสี่คนนะครับ มีไอ้ลิงแล้วก็หมูอ้วนแล้วก็ พี่สาวนะครับ สี่คนแล้วก็ตัวน้อยอยู่คนเดียวข้างบนนะครับแดดแรงเลยนะครับ
แม่หนูไม่เอา
อากาศ ไม่ไม่ร้อนแต่ว่าแดดร้อนแล้วก็น้ำเย็นมากนะครับ
เอาลูก
ผมกระโดดตุ้มเดียวผมก็โอ้โหออกมาแล้วนะครับ
ไม่เอานี่
ซาตบ
เป็นตัวอะไร เป็นตัวอะไรเนี่ย
เออเออ no
หนาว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 
no no
หนาวว่ะ
เจ็บเล็บแล้ว
หนาวว่ะ
ตอนนู้นน่ะจำได้ว่าเป๊ะ ว่าเสร็จแล้วไปโอโอโอจะดูโอบัวโอ้ยอะไรเนี่ยรู้แล้วว่ามันเอ้ยเยอะแม่โอลูกป่องแล้วแม่แต่ว่ายน้ำ
โดยน้ำตรงที่หมูอ้วนเล่นนี้จะไม่ค่อยลึกนะครับ
นี่ได้แล้ว
แต่ถ้าตรงนี้เนี่ยค่อนข้างลึกนะครับ ประมาณมิดหัวนะครับตรงนี้ แต่ตรงนู้นไม่ลึกเท่าไหร่
มาขี่หลังไหม
ใช่ปงใช่ปง
บ้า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 
หนูอาเรียกละ
เร็วอันด้วย ด้วยนะ
อ่านด้วยเหรออ่าอ่าอ่าไปผูกกันลูก ไปผูกกันลูก จะกล้าเหรออ่ะหนึ่งสองสามปลา หนึ่งสองสาม เย็นเย็นตูดโอ้เลย
อ่า
เย็นเย็นตูดโอ้
ส่วนลูกสาวก็นอนอยู่ตรงนี้นะครับอืมไอ้นอนอยู่คนเดียวตรงพื้นนี่เลย เป็นไอ้ขาตั้งลองนอนนะครับลองนั่งลองนอน
โอ้ย
นอนคนเดียวชิวๆ <laughs> แล้วพวกผมก็เล่นน้ำอยู่ตรงนี้นะครับใกล้ๆ
อะไรได้นี่แบบ หนึ่ง สอง
แม่จะกระโดดนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อืม
ดู Moouan จะกระโดดน้ำแล้วนะครับ โอ้โห
เป็นลูกโป่งแล้ว
ตกใจเลย
โอ้ย
ปูตกใจเลยเหรอ
เป็นลิงตกใจเลยนะครับ <laughs>
ปูตกใจเลยเหรอ มาหูลงมาได้ไหม มาโอ้อังฟ้า
โอ้ลูกโป่งแต่ว่าลูกโป่งไม่ลอยเลยอ่ะ
ก็จุดแล้ว อ่ะว่ายน้ำสิมาว่ายน้ำมาว่ายน้ำ
ละ ละละละ น้องว่าน้องว่า
ระวังระวัง
ขอโทษลูกขอโทษขอโทษครับ
ดูดูนะพ่อกระโดดก่อน
ยังยังนะ
ให้หนูพ่อกระโดดจุ้มหมู
ไปลูก
ไปไปไปก็แม่ไป
ว้ายแม่แม่ไปแล้ว
ไม่ลึกแค่นี้เอง
ไปให้มือนะ
ตรงนี้ก็แค่นี้แหละ
ไม่ลึก เออ
ไปให้ไปไกลๆหน่อย
บัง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 
อ่ะเออเออเออโอ้ยพ่อไปดีกว่า พ่อไปดีกว่า โอ้ย
เอาบุกตัวลูก
อะไร
ลูกสาวเรียก
โอ้ยกระโดดทีเดียวพอละหนาวว่ะ
อุ้ยไม่เห็นหนาวเลยอ่ะ
น้ำเย็น
ไม่หนาวเหรอ
มาพออุ้มไปปลุ่มไป
อ่ะเมื่อกี้มาตรงนี้ไม่หนาวแล้วนะ
ผมไปแล้วนะ ผมไปแล้ว
โอ้ไปแล้ว แล้วก็ไปแล้ว
แต่พ่อไปเลยเนาะไม่รอเลย เอ๊ะหรือว่าน้ำตรงนี้มันอุ่น มันไม่อุ่น
มันอยู่ตรงนู้นน่ะแต่ว่าตรงนี้มันหนาว
ตรงนี้ใช่ไหม
เร็วเร็วเร็วว่ามานี่
พอมาแล้ว แล้วอย่างที่อย่างไหนอย่าง
โอ้ย หนาวหนาว
No.
โอ้ย
เอ๊ะแต่ว่าลูกโป่งอันนี้ทำให้เราลอยได้นะดูดิมันลอยเองนะ
เดี๋ยวก็ดาวไกลเราแล้วหมดละ แม่เต่า แม่เต่า
ลูกสาวร้องไห้แล้ว พ่อไปอุ้มลูกแล้ว
หนาวสุดๆ อืม
มีฟองไม่เข้า
นี่เริ่มมาแล้ว ไม่ได้ แล้วแบบสองคนนั้นทำยังไงวะ
มีฟองเข้าไป มีฟองเข้าไปมันก็ตายแล้ว เอามาหายหมด ต้องกระโดดถึงจะได้มีอากาศ
ดูดูไหนไม่เอาไม่จังไหม
อันนั้นไม่ต่างหรอกแม่
ลูกอาบน้ำตายัง
อ่าน
อาบตังแล้วเหรอ
หลังจากอาบน้ำจนพอใจแล้วนะครับ ก็มานั่งกินข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็พวก
ต้ม ลูกชิ้น
ส้มแล้วก็
ลูกชิ้นทอด
ลูก
อร่อยไหม
ชิ้นฮอทดอก ไก่ทอดอะไรพวกนี้นะครับ
โอ้ จะเปลี่ยนเลยไม่จะต่อ
ปล่อยแล้วเยอะต่อ
จะชี้นะ
โอเค
โอเค ใช่แล้ว เขาก็เกาะอังมาเกาะอังเทลอังตั้งนะ เดี๋ยวช่วยพ่อบังแดดเนาะ
ลูกสาวก็นอนอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ตื่นไปที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ลูกชาย ทำไมอาบแดดเหมือนกันเหรอ ไม่สนใจเราเลย คุณพ่อก็นอนตักนอนอาบแดดอยู่ตรงนี้
เอารองเท้าไปเฉยลูก
ลูกสาวก็นอนอาบแดดอยู่ตรงนี้
โอเค
ไอ้บู ลูกชาย
ให้แม่ปะ
ลูกชาย <laughs> ทำไมหนูไปอาเซียแล้วลูก
เชมิโนอังนั่ง มิโนอันนั่งอันนั่ง อืม
ทำไมหนาวซะหรอ ร้อนอ่ะ แดดแดดอันนี้มันร้อนเกินไป โอ้ยเด็กเราเอาเนี่ยต่างสาวให้จับอ่ะลูก แต่ว่าปิดแล้วอยู่ได้ที่โต๊ะโอ้ย
โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยเร็ว บ๊ายบายหน่อยเร็ว ไปเดี๋ยวบ๊ายบายเลยนะคะ <laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะ